สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้แม่บ้านเอาโคมไฟมา สองโคมนะครับ นี่ สองโคมนี้เลยครับ อืมไปซื้อมาที่ร้านของเก่านะครับร้านรับซื้อของเก่า แต่ผิดพลาดครับมันเป็นโคมไฟ อ่า เอ ซี นะ โคมไฟโคมไฟบ้านไฟ เอ ซี นะ สิ่งที่ต้องการคือโคมไฟ โซลาร์เซลล์นะ โคมไฟ ดี ซี แต่ได้มาเป็นโคมไฟ เอ ซี นะครับ สองโคมนี่เจ็ดสิบบาทนะเออ ก็ราคาประมาณนี้ครับราคาของเสียของเก่า เพราะโคมนี่มันก็อ่าเป็น เป็นอลูมิเนียมนะตัวโคมเนี่ย ก็ดีครับ แน่นหนา นี้เราก็จะมาแกะออกครับแกะกระจกออกเอาไส้ไส้ในนี้ออกครับ เพราะว่าไส้ในนี้มันเป็น ไฟบ้านนะ อีกอย่างหนึ่งมันก็เสียด้วยครับ ลองต่อไฟเข้าไปแล้ว ไม่ติดครับทั้งสองทั้งสองโคมเลย เสีย อ่ะในเมื่อเสียเราก็เปลี่ยนไปเลยครับเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนระบบใหม่เป็นโซลาร์เซลล์ไปเลยครับเพราะเรามีพวกโคมไฟแบบนี้นะเก่าๆ มีหลายอันอยู่นะครับ มีหลอด หลอดมันใช้ได้ครับ ก็จะมาดัดแปลงใส่ไปในนี้ครับ อ่า ทีนี้เรามีปัญหาเรื่อง อวงจรนะครับวงจร วงจร เปิดปิดอะไรพวกนี้ครับของโซลาร์เซลล์นะ เราก็จะมาทำวงจรกันใหม่เลยครับ โดยไม่ใช้วงจรพวกนี้ละ เห็นนะ เนี่ย เราจะมาใช้รีเลย์ครับ รีเลย์นี่เรามีเยอะมันรีเลย์ห้าโวลต์เนี่ย ตัดออกมาจากแผงแบบนี้ครับ แผงก็เป็นแผงอะไรไม่รู้นะ มีรีเลย์เยอะหมด ก็ตัดออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลย เป็นตัวเลย จะมาใช้รีเลย์พวกนี้ครับเป็นตัวเป็นสวิตช์เปิดปิดอัตโนมัติ ให้กับไฟ โคมไฟโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ โดย กลางวันนี่แสงมีแสง ก็ให้มันปิด กลางคืนไม่มีแสงจากโซลาร์เซลล์มาแล้วก็มันก็จะติด อะไรประมาณนี้ครับ โดยใช้รีเลย์นะ แล้วก็ อะไรเนี่ยไอ้ไดโอด กันไฟย้อนหน่อยนะ ไดโอด แบบนี้ ก็มีหลายตัวอยู่ของเก่าๆทั้งนั้นครับ เก็บมาจากแผงบอร์ด จ่ายไฟอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างครับ ครับเดี๋ยวมาลองทำดูครับ นี่เลยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยหมายถึงต่อนะครับต่อระบบ นะใช้ ใช้รีเลย์ รีเลย์แบบนี้ครับ นี่ก็ต่อไว้อีกตัวหนึ่งเตรียมไว้ครับ ใช้ไดโอดหนึ่งตัว ไดโอดบิดหนึ่งตัว รีเลย์หนึ่งตัว อันนี้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต นะพร้อม บี เอ็ม เอส กำลังชาร์จอยู่นะครับ สี่จุดหนึ่ง ชาร์จที่สี่ สี่แอมป์นะ ใช้แผงใหญ่นะครับแผงใหญ่ ชาร์จได้สี่แอมป์ตอนนี้ อันนี้เป็นกลางวันนะ สมมุติว่าเป็นกลางคืนก็ถอด ถอดแผงออกนะครับ อันนี้ ทำคอนเน็กไว้ ถอดแผงออกมันก็จะติดนี่ตอนนี้ถอดแผงออกก็เท่ากับเป็นกลางคืนนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาแล้วครับ เสียบถ้าเราเสียบเสียบก่อน อ่าเสียบ ไฟก็จะดับ นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แผงวงจรจาก แบบนี้นะครับ นี่ แผงวงจรเก่าเขา ไม่ได้ใช้เลยใช้รีเลย์นะครับ รีเลย์มีเยอะไม่รู้ตัวทำอะไรนะ รีเลย์ห้าโวลต์นะครับ เอ่อทำ ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ทดสอบอยู่นะ โอเคเดี๋ยวปิดฝาให้เรียบร้อยครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะปุดปูดออกมาหน่อย
แม่นี่กินหมดแล้วแม่
<laughs> ใส่ทาง ใส่แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตไปสองก้อนนะ นี่แบบนี้แบบนี้
มาลูกนี้
นี่แบบนี้เลย
ลูกนี้มา พี่แม่นั่นน่ะพี่แม่ทำได้กิน แล้วมัน
<laughs> ลิเธียมฟอสเฟตสองก้อน ก้อนละห้าแอมป์ก็ สิบแอมป์นะครับ ความจุสิบแอมป์ จะได้ตลอดคืนไหม นะ นี่ครับ ถอดไฟ ถอดไฟอะถอดแผง เสียบแผง ถอดแผง เสียบแผง นี่ครับ กลางวัน ไอ้นี่กลางคืน กลางวัน กลางคืน นี่ครับผม ใช้ได้ระบบ มาดูวงจร ต่อรีเลย์ สวิตช์อัตโนมัติครับ โดยใช้รีเลย์นะ นี่เลยครับ ทดสอบแสงตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ หลังจากเปิดมาแล้วประมาณสองชั่วโมงนะ ครับ แสงยัง ยังดีอยู่นะครับ ยังสว่าง สว่างเลยละครับ คือ อ่า ช่วงแรกๆนี่นะ เราใช้แบต เขาเรียกว่าอะไร ใช้แบต สองก้อน สิบแอมป์ ปรากฏว่าไม่ไหวครับ ใช้ได้พักเดียว สี่ชั่วโมง ประมาณ สี่ชั่วโมง แบตหมด นะ พอมันจ่ายก็จ่ายกระแสสูง ระบบนี้จ่ายก็มีเท่าไหร่จ่ายหมดอย่างเงี้ยนะ ไฟหลอดไฟกินเท่าไหร่ มันจ่ายเท่านั้นเลย ไม่มีการเซฟกระแส ก็เลย ทำการเพิ่มครับ เพิ่มแบต เพิ่มแบตนะ จากสองก้อนเป็นสี่ก้อน นี่ เป็นสี่ก้อนแบบนี้เลย เปลือยเลยครับ ติดตั้งแบบเปลือยใช้กาวติดเอานะ พอสี่ก้อนเนี่ยโอ้โห ระยะเวลามันยาวเลยครับ ปรากฏว่ายาวเลย ติดเกือบแจ้ง เกือบสว่าง แต่ก็ช่วงช่วง ใกล้สว่างไม่เคยลุกมาดูสักทีนะ ลุกไม่ไหว หลับครับ แต่ว่าก็ติดยาวอยู่ครับ นะ สว่างความสว่างนี่ใช้ได้เลย นี่ ความสว่าง นะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม